สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้สวนจิตพิทักษ์ CPT ฟาร์ม แล้วก็ศูนย์มือทำอีพามาแลการตัดต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันรุ่นนี้ 7 วันแล้วครับพร้อมที่จะขายพร้อมที่จะกินเอามาแลวิธีการตัดครับ สวยงามสวยงาม นี่ตัดไว้แล้วครับตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วเอามาใส่น้ำ ตัดไว้เรียบร้อยแล้วเอามาใส่น้ำเล็กครับล้างน้ำเล็ก ล้างน้ำเล็ก ให้เศษดินเศษฝุ่นเศษ สิ่งสกปรกออก เสร็จแล้วมาใส่ใน โคมที่สองกะละมังที่สอง ล้างน้ำที่สอง ล้างน้ำที่สอง สร้างสร้างหวนงวนกวนกวนคนคน เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ในตะกร้า ให้มันเด็ดน้ำ เอาให้มันเด็ดน้ำ เด็ดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เด็ดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเอามา packing ใส่ถุงครับถุงเบะ ถุงฉีกข้างใส่ถุงละ2 ขีด วันนี้ก็สั่งสินค้ามา สั่งถุงละ2 ขีดจากค่ายขีดละ10 บาท2 ขีดนี่ก็20ครับ นี่ packing ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เอามาติดโลโก้สักฮิต ให้เขารู้ว่าเป็น ต้นอ่อนจากสวนจิตพิทักษ์CPT ความ ต้นอ่อนทอนทานตะวันครับพร้อมที่จะขายวันนี้หวัดดีครับ